งานนี้ไทยโดนอิจฉาอีกแล้ว ล่าสุดเพจลูกยางโลกโพสต์คลิป ทีมชาติไทยรัว พร้อมอวยยศ เพียว งานนี้โดนอิจฉาอีกแล้ว ตำนานลูกรัก เอฟ ไอ วี บี คงไม่พ้นทีมชาติไทย ใกล้เข้ามาทุกทีแล้วสำหรับเวทีวอลเลย์บอลโลก ที่หลายคนรอคอยไม่แพ้โอลิมปิกอย่างศึกวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก ซึ่งอย่างที่ทราบกันดีว่า สาวๆวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ได้บินไปกรุงอัมสเตอร์ดัมประเทศเนเธอร์แลนด์ ด้วยเที่ยวบิน บี อาร์ ศูนย์เจ็ดห้า สายการบิน อี วี เอ Airlines ก่อนที่จะลงประเดิมสนามแมตช์แรกกับตุรกีในวันเสาร์นี้ ล่าสุดได้สร้างตำนานลูกรักให้กับทั่วโลกไม่หยุด เนื่องจากล่าสุดพี่สาวไทยได้คิวลงซ้อมในสนาม นั้นเพจลูกยางโลกอย่างวอลเลย์บอลเวิลด์ได้โพสต์คลิปลูกรักลงในทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็น Instagram หรือ Facebook พร้อมทั้งระบุข้อความว่าที่แปลเป็นภาษาไทย วันซ้อมของทีมชาติไทยวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก ยี่สิบสาม กันยายน ถึง สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า งานนี้ทำเอาแฟนๆวอลเลย์บอลไทยถึงกับเข้ามาแซะอย่างต่อเนื่องว่า ลงแต่คลิปการซ้อมของสาวไทยแบบนี้ จะพาทำให้เพื่อนบ้านไทยอย่างเวียดนาม อิจฉา และตั้งแง่กับทาง เอฟ ไอ วี บี หรือสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติได้ เพราะก่อนหน้านี้เวียดนามก็เคยมีดราม่าถึงเรื่องการทางที่เพจไม่ยอมเปลี่ยนรูปปกเพจ และปัจจุบันก็ยังเป็นรูปของสาวๆทีมชาติไทยอยู่ แต่ดูเหมือนว่าดราม่าดังกล่าวจะไม่สะทกสะท้านใดๆ ถึงทาง เอฟ ไอ วี บี เนื่องจากก่อนที่ทางเพจจะโพสต์คลิปการฝึกซ้อมของสาวไทยนั้น ทางเพจก็ยังได้อวยยศให้กับอัชราพรคงยศ ดาวตบทีมชาติไทย ที่รอบนี้คัมแบ็กกลับมาช่วยทีมชาติแมตช์ชิงแชมป์โลกได้สำเร็จ โดยทางเพจระบุข้อความกับคลิปของเพียวอัชราพรว่าที่แปลเป็นภาษาไทย อัชราพรคงยศ ดาวตบอันล้ำค่าของไทย ผู้ที่ทำลูกตบด้านนอกได้อย่างเฉียบขาด เธอจะมีบทบาทสำคัญในการเดินทางของทีมชาติไทย ในการแข่งขันชิงแชมป์โลกหญิงปี สองพันยี่สิบสอง อย่างไรก็ตาม สำหรับตารางการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสอง จะแข่งขันที่ประเทศเนเธอร์แลนด์และโปแลนด์ ระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน ถึง สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำหรับโปรแกรมการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ในโปรแกรมวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกมีดังนี้ วันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบแปด นาฬิกา ตุรกีพบไทยที่เมืองอาเนมประเทศเนเธอร์แลนด์ วันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คืนวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน เวลาตีหนึ่งครึ่ง โปแลนด์พบไทย ที่เมืองกระดังประเทศโปแลนด์ วันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบห้า เวลาหนึ่งทุ่ม ไทย พบโครเอเชีย ที่เมืองกาดังประเทศโปแลนด์ วันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลาหนึ่งทุ่ม เกาหลี พบไทย ที่เมืองกาดังประเทศโปแลนด์ และวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลาหนึ่งทุ่ม โดมินิกันพบไทยที่เมืองกาดังประเทศโปแลนด์ และแน่นอนว่าสาวไทยจะทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม และหวังว่าแฟนคลับทุกคนจะคอยเป็นกำลังใจให้สาวไทยในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกในครั้งนี้ด้วยนะครับ